านยังหายใจ Ford ห้าพัน เครื่อง เจ็ดเจ็ด ดีขนาดไหนดียังไงไปดูกันครับผมวอนะครับจากช่อง เจพี ที Tractor นะครับวันนี้ครับได้เรื่องงามยามดีนะวันนี้เราก็ได้มา ทำได้ทำนะครับลูกค้าเอารถมา turn นะครับรถไถ Ford ห้าพัน นะครับเครื่องนะครับเป็นปีไอ้เครื่องนะเป็นรุ่น เจ็ดเจ็ด นะครับแต่ว่าตัวกลางนะครับตัวเกียร์กับตัวท้ายเนี่ยเป็น หกแปด นะอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทดสอบไปดูกันนะครับอย่างแรกนะครับ body นะ body เนี่ยเป็นตัว ที่ที่ผมดูนะครับ body เป็นตัว หกแปด นะครับนี่ Ford ห้าพัน ดูได้เลยนี่ อ่า นี่นะครับท่อเหลี่ยม ท่อดีเหลี่ยม นี่นะครับตัวเทนะครับตัวเท นี่ดูได้นี้นะเห็นไหม ป้ายยังอยู่เลยนะครับนี่ Engine Power นู่นนี่นั่นนะครับอ่าเห็นไหมเอ่ย นี่นะ ป้ายนี้ก็ยังอยู่นะครับ ส่งไปเลยนะครับเป็น Ford ห้าพัน นะครับ ถามว่าเรามาดูตัวไหนต่อเครื่องนะครับเป็นเครื่อง ที หนึ่ง นะครับนี่ ที หนึ่ง อ่า นี่ตัวเครื่อง ที หนึ่ง นะครับอันนี้เขาก็เจียมาเนาะแต่เครื่องนี้เนี่ย ตัวนี้เป็น ดี หนึ่ง แล้วนะครับเป็นเครื่อง เจ็ดเจ็ด นะ ไม่เป็นเครื่อง หกแปด นะครับแต่ตัว ตัวหัวเกียร์เขาเนี่ยครับยังเป็น ซี เจ็ด นะครับ ซี เจ็ด มันก็ประมาณปี หกเจ็ด นะครับ อ่าไม่ใช่อ่า อ่า ซี เจ็ด นะ แล้วก็ เกียร์ท้ายนะครับก็เป็นปกติดีนะก็เป็นตัววงเดือนตัวปี หกแปด นะครับตัว body เนี่ย ค่อนข้างเป็นตัวปี หกแปด นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้มีเล่มนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเล่มให้ดูนะครับตัวนี้มีเล่มนะ นี่โดยสภาพโดยรวมเนี่ยเป็นรถฟาร์มนะครับ รถฟาร์มวัวนมนะครับเขาใช้ในการรีดนมนะครับไม่ได้ใช้ทำไร่ทำอะไรนะครับใช้อยู่ในฟาร์มนะ แล้วลักษณะการโดนกัดเนี่ยครับของสีเนี่ยจะเป็นโดนกัดจากขี้วัวนะครับก็ไปปั่นแล้วก็ไปทับพวกบังเกอร์นะ อ่าลักษณะโดยรวมนะไม่เป็นประมาณนี้ คราวนี้เราไม่ทำอะไรไหม ไม่ทำเลยไหม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อ่าใช่เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะ ช่างช่าง สตาร์ทดูหน่อย นี่นะโดยรวมนะครับ นี่ลักษณะโดยรวมนะสวยงาม อ่ะไปสตาร์ทให้ดูหน่อย อ่าสตาร์ทติดง่ายนะครับ เอาไปเลย วิ่งได้นะปกติดีนะครับ คันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะครับเราแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ สภาพเครื่องเนี่ยก็โดยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราประเมินประมาณสัก แปดสิบได้นะ เจ็ดแปดสิบ อาจจะไม่ได้ฟิตเต็มร้อยนะครับเพราะเราไม่ได้ ทำเครื่องเต็มร้อยนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ รัดติดง่ายนะเป็นรถฟาร์มนะครับ อลองดูวิ่งให้ดูเลย อ่าไปแล้ว คันนี้มีเล่มนะครับเล่มก็ เรียบร้อยดี อ่าถอยโชว์ทีนึง คันนี้ไม่หอนนะครับเพลาท้ายดี อ่าอาจจะเก่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว body มันเป็นตัวหกแปดนะครับมันก็เลยอาจจะมี อาจจะมีเหมือนกับ เขาเรียกอะไรครับความ ขลังมนต์ขลังความในความเก่าของเขานิดนึงนะครับ แล้วรวมสภาพสวยดีนะครับไม่ไม่ได้มีอะไรนะสีเดิมๆ อ่า อะไรมาเช็คเฟืองท้ายกันนะ ไปไปถอยก่อน โอเคมามาดู ลองเร่งเครื่องให้ดูหน่อย อายกคอท้าย แขนหลังนะครับ ขึ้นลง ขึ้นไหมอ่าเดี๋ยวขึ้นไง โอเคไป สบายนะครับอันนี้สบายมากฝาไฮดรอลิกใช้ได้ชัดเจนลงลงลง โอเค อาดูวิดีโอปั่นได้ไหม อ่าปั่นได้นะครับ ปกติดี โอเคเรามาเช็ค ตัวไหนอีกหม้อน้ำ หม้อน้ำ อ่ะหม้อน้ำนะครับปกติดี ไม่พุ่งอะไร โอเค ไอนะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่ามีนิดหน่อยนะครับ เครื่องมันก็ตามสภาพมันเก่าแล้วนะครับไม่ไม่ถึงขนาดแบบฟิตเปรี้ยนะอย่างที่ผมแจ้งไปมีไอนิดหน่อยนะครับ อ่าโอเค อ่ะเรียบร้อยละ คันนี้นะครับมีเล่มนะ เป็น Ford นะครับ ห้าพัน นะ เครื่อง เจ็ดเจ็ด นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนนะอย่าลืมนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลง เบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้าใครชอบติดต่อก็เอามาได้เลยนะครับเป็นรถฟาร์มเนาะติดคีบได้เลยนะครับคันนี้พร้อมติดคีบได้เลยนะครับสำหรับใครที่เอาไปติดคีบนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสวัสดีครับบ๊ายบาย